เอาละครับทุกคนตอนนี้กับผมก้าวเลยนะครับอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อนผมนะ โอเคเพื่อนเราไปเริ่มกันเลย เอาโหมดอะไรดี เนาะ กูไปเจอโหมดนี้มา เมื่อ เมื่อวาน นี่โหมดนี้ โหมดชื่อว่า Master อาวุธ เอฟ พี พี ไปกันเลยนะครับทุกคน ไอบิวสวัสดีคนดูหน่อยดิ
เฮ้ยมันเป็นแนวนี้ด้วย
อืมสวัสดีคนดูหน่อยดิสวัสดีคนดูหน่อยดิ
เอา
บอกแล้วสนุก เป็นแนวนี้เพื่อน ใครได้ยี่สิบบอกคนนั้นชนะเว้ย ใครได้ยี่สิบบอกคนนั้นชนะมันก็เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละ เล่นเหมือนเดิมเลยแต่แค่มันเป็นมุมมองนี้ บอกเลยโคตรมัน นี่ครับคนดู ไม่
หมาเกียร์
อ๋อ
อะไร
คนดูผมแตก
เกียร์หมา เกียร์หมา
ถ้าเราชนะเราก็ได้แบบมันสามารถต่อยได้ด้วยนะเพื่อน หาต่อยโวนไปทั่ว แบบไม่ต้องใช้ปืนอะไรเงี้ยต่อยเอาเออ ไม่ใช้ปืนอะไรไม่ไหวละ คนดูขอโทษครับที่ด่า กูโดนรัดกูโดนรัด
แตก แตกจริงเหรอไม่ตาย ตายตาย
เว้ยขอโทษครับทุกคน
แตก แตก
มีจุดลับอยู่อะจุดลับของข้าบอก นี่ไงแตกดีหัวหนึ่งนัดอะ
น้องดาวไม้แตก
ไม่ต้องโดนไม่ต้องโดนเว้ย
อยู่ด้านบน
แตกหัวหนึ่งเว้ย แตกหนึ่งเว้ย อ๋อ
มาแล้ว
อ๋อ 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 ไอ้เหี้ยโดนหัวไปร้อยนัดไอ้เหี้ยไม่ตาย อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ทำอะไร
ขอดูครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับ
เจ็บคอวะ เจ็บ
ไอ้พวกที่เป็นเกย์ อ๋อ อ๋อ ตายเลยไอ้สัตว์ เกมปัญญาอ่อน หัวแตก
ตาย
อ๋อ ไอ้สัตว์เอ้ย
ถ้ายิงกูไป เป็ด ยิงเป็ด
บักเก็ต
ไป
หัวแตก
มาแล้วจ้า
อ๋อ
เล่าเล่นไม่ใจดิ ใจใจดิ ไม่ใจ
มันจะมีตัวดักยิงคนอยู่ข้างบน อ๋อ หัวแตกอ๋อ
ไปไอ้เก้าไป
อ๋อ
แปด แตกหนึ่ง
ไงบิวตึงเปล่าอ่ะอ๋อ
ไอ้ผู้หญิงมันบ้าแล้ว
อ๋อ
ตาย
โดนเกือบหมดเนาะ
เก้าแปด
อ๋อ แตกสองเนาะ
เออต้อง ต้องขนาดไหน
อ๋อแตกเนาะ อ๋อมันเจ็บเนาะ
แม่ง แตก นี่ปืนพก
แตก
นี่ แม่ง
นี่ไงหัวแตก
เอาแล้วฆ่าได้อ่ะเอาปืน ธรรมดาอีก เอ้ย นิดเดียวจะฆ่าได้ไหมเนี่ย
ย่อกระโดดยิงย่อกระโดดยิง ย่อกระโดด หัวแตกไปครับ
เดินไปดีกว่า
ย่อกระโดด ยิงไม่โดน
ก็ฆ่าคนได้เว้ยเมื่อกี้
อ๋อ เจ็บเจ็บหกสามนะ
แตกอีโต้
ไอ้ยี่แล้วฝนมาตกเลยตอนนี้นะ
เฮ้ย
อ๋อ
แล้ว
เออฟันแม่งเลยไอ้บิว
ฟัง
<laughs> เรียบร้อยเลยนะ
นะ
นี่ยิงนี่เลย ยิงเล่นแม่งเลย
เป็นไง
แก ต่อยแม่งเลย หมดอีกประมาณหกนาทีนะ หกนาทีสี่สิบวิสี่สิบกว่ากว่า
ไปหาแล้วมาเจอกัน
หมดเขาสนุกอ่ะไอ้บิวสนุกว่ะ
คดข้าว
กันต่อเลยครับทุกคน เอาคลิปสักประมาณสิบหกนาทีพอ ยี่สิบนาทีพอ ไอ้บิวมึงต้องเลือกอันที่สองนะเว้ยมึงจะได้รู้เป็นไง กดอันที่สองเราเลยง่าย อันที่สองอันที่สอง ไอ้บิวอันสอง ไอ้บิวทำอะไร โดนแม่ไปล้างจาน เอ้าทำไมกูแตกอ่ะ ไอ้คุ เอ้า เชี่ยกูเจอปอ อ๋อ ไอ้บิวมึงอยู่ไหมน่ะ อ๋อเป็นคนข้าวแดก แตก
แล้ว
เบล มึงไปไหนมา แตก
ข้าว
เอาไปแดกข้าวเลือกกูเหลือสองเลยกูเกือบแตก จังหวะนี้ผมวิ่งมาจังหวะนี้ไม่กลัวใคร หนึ่งแม็กหมดไป แม็กสองต่อมา อ๋อ เช่ดูก็ตึง เอา ไม่ไหวแล้วยิ่งใช้มันต่อยไม้อย่างเลย อือ ไปเลยนะกินฮาร์ดลูกอมฮาร์ดบิดแบบกินลูกอมแบบ
โอ้
นี่ครับเอส เอ็ม อาร์ทุกคนนะ แกะกันเลย
เที่ยงคงย่องที่
กินไหมครับสองเม็ด อืม อืม
ต่อยหน้าแม่งต่อยหนึ่ง
อร่อยว่ะ
หนึ่งปัง
อืมฮาร์ดบิดก็อร่อยเหมือนกันว่ะ ก็จะเก็บไว้กินวันกีฬาสีสักหน่อย เฮ้ยเพื่อนเหรอ เออ
อ่า
ถ้ามึงเลือกอันที่สองปืนมันจะแปลกกว่าเดิม
เครื่องค้าง
เอาโง่ โทรศัพท์กากไอ้เหี้ย
เครื่องค้าง
เกลือค้างโทรศัพท์มึงกากอ่ะ
ไม่ใช่ บางทีนานๆทีมันจะค้าง ค้างเพราะยิงรัวเกิน
ถ้าเขาตะโกนนะ มึงอ่ะเปิดไมค์ครอบครัวมึงตะโกน ตัวรัด ชนะเว้ย ไอ้บิวแตกไอ้บิวหลุด เชิญลูกแคนงัวแบบ โอ้ยเฮียลูกแคนกูติดภารกิจไอ้สัส นี่ไอ้เหี้ย ไอ้คนไอ้คนไทยแม่งพากูขึ้น ใครมา ไอ้บิวใครอะ
ไหม ลองดูชื่อดิ
ใครวะ
เก้าเก้า เก้า
ว่า
ดูชื่อดิ
ดูชื่อ
P O Q อะไร Q ว้าว เพื่อขอขอเพิ่มเพื่อนไปนะ
อ๋อไอคิวไอ้สัส เออกดติดตามมึงแล้วนะ
อ่ะไปแล้วกูติดตามสองคนแล้ว
กูชอบไอคลิปที่ กูชอบไอคลิปที่มึงถ่ายถังขยะ ที่มึงบอกว่า
เก้า
อ้าววันนี้ใครจะมากิน เค เอฟซีครับ
ช่องยูทูบเป็นชื่อว่าอะไร
ฮะ
ช่องยูทูบเป็นอ่ะ เดี๋ยวเข้าไปกดติดตาม
เดี๋ยวกูบอกแบบมึงก็พิมพ์ไม่ถูกใช้โทรศัพท์ปู่เลย กูรอไอคนจีนแป๊บกูรอคนไทยแป๊บ อ่าทุกคนตอนนี้
ก็จะเจอคนใหม่เหรอ
ตอนนี้เพื่อนผมก็เข้ามาแล้วนะมันชื่อไอคิวนะครับที่ใครยังไม่รู้จักนะ ไอคิวสวัสดีคนดูหน่อยดิ
สวัสดีครับ
<laughs>
ทางยูทูบ โปรโปรโมทช่องหน่อยที่ช่องคิวค่าไปใช้
เด้อนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องคิวฆ่าไม่ตายด้วยนะครับ อะไรอ่ะ ยังไม่ตายตายไหม กูไปเล่นโหมดนี้กับไอบิวมา
สีไม่สีอะ
มาสเตอร์อาวุธเนี่ยมาสเตอร์อาวุธ เอฟ พี เอฟ พี พี อ่ะ มันจะเป็น
นี่นี่นี่กันเล็กใหญ่
อะไรเงี้ยอ่ะกูไม่เอา
ก็ตึงอ่ะ เล่นสามคนนะ เล่นเล่นเล่น
สามคนไม่ได้มันได้แค่สี่คน
มันได้ เก้าเก้าเก้า กดทีมให้ฉันดิ
งั้นมึงก็ต้องเดี๋ยวกูออกก่อนนะ ที่จะไปนึงไปนึงไปนึงใคร ใครเป็นหัวหน้า
เก้าอ่ะเองเนี่ย ก้าวกดมาที่ตัวเราแล้วก้าวก็กดนี่
มึงจับ
ก้าวกดมาที่ตัวเราแล้วก้าวก็กดรูปธงอ่ะ
รูปธงอะฮะ เนี่ย
เออนั่นแหละ เองทำเป็นใช่ไหม ทำเป็นทำเป็นโอเคสามคนแล้ว ไป
ตอนนี้คลิปกูกี่นาทีวะเนี่ยสิบสี่นาที เนี่ย
คนดูเยอะปะ
ไม่เยอะ ส่วนง่ายกูจะลงคลิปแล้วกูก็ดูเอง
Don't even think about running away, sweetie.
ทุกคนครับทุกคนอันนี้คือ เอ เอส เอ็ม อาร์ กินลูกอมฮาร์ดบิทนะ อร่อยเลยเฮีย
เปิดกล้องปะ
ไม่ได้เปิด
เราไม่เปิดเสียงเกมเดี๋ยวมันจะได้ยินเสียงดัง
นี่ครับบ้านที่เราคิดถึงที่สุด
ไม่อยากให้ทุกคนเห็นหน้า
บ้านที่เราคิดถึงที่สุดบ้านนี้เลยครับ
ใช่ใช่ใช่
บ้านที่เก่าแก่สุด เป็นบ้านของเมืองพีค ที่มันหายไปแล้วไม่
สัตว์ให้เรียบ
ไม่บ้าน
เอ๊ะบ้านแล้วมันหายไปเลย
วันอยู่
มันมีแต่พีคเก่าอ่ะ
ยั่วยุ ฝนตก
เขาเอาพีคเก่ากลับมาแล้วนะ
เอ้ยเราขอแยกนะเราขอแยกนะ
แล้วลงเลขเจ็ดนะ
ลงเลขเจ็ดลงเลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด เลขเจ็ดตรงนี้เลย
ไปตรงนั้น
จะเข้าไปยิงคน
เลขเจ็ดเลขเจ็ดมาเลขเจ็ด
นี่ฉันยังไม่ลงเพราะตรงนี้คนมันเยอะ
ยังไม่ทันไง
เลขเจ็ดตรงนี้ก็ได้เพื่อน ไป เลย
Welcome to my playground! Ready for a jolt now?
เลขเจ็ดอยู่ข้างหลังบักโง่เลย
โอ้ไม่ได้เอา
มึงจะอยู่ตรงนี้ทำไมเราไปต่อดิ
ไม่ทันแล้ว ลงไม่ทัน
ชิบหายแล้ว
ตรงนี้คนเยอะเตรียมตัวไว้
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ที่หนึ่งอ่ะ
เข้าประตูไปเลยเข้าประตูเข้าประตู
โอ้โหไม่ทัน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ทันละ
เจอเจอเจอหนึ่งตัวตัว
เอารถพอดีครับ
ไปไป
อย่ามาว่านะว่าเราไม่ใช่ไอ้บอล เราฝึกนี้อยู่
ไอ้กินฝั่งนู้น
หยุดหยุดหยุดลงลง มีโทเค็นอยู่
เดี๋ยวฉันคนเลยเขียนเอง
แล้วก็
ได้ปืน
เราตัดไป
ได้อูซี่แล้วได้อูซี่แล้ว
แล้ว
ไปเลยทุกคนนะผมจริงจังกันนะทุกคน ไอ้ยี่ขับรถไปไม่รอกูเลย ไม่แล้วกูสลิงไปกันนะ
ก้าวผู้ติดตามเท่าไหร่
สองคน
เข้าไปแล้ว
ย้อนกลับสู่โอเคย้อนกลับดีไป
เข้ามาเลย
เข้ามาเลยเข้ามาเลย อืมนี่แตกหนึ่ง
เข้าไป เข้าไปจะทำได้ไงอะเข้าไป
อืมแตกสอง
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมีเงินแค่สองร้อย มีมีโทเค็นแค่หกร้อย
ยิงกล้องยิงกล้องยิงกล้อง
เฮ้ยหกร้อยหกร้อยอ่ามา
มาร้องว่ะ
หกร้อยกูได้กอซ่าปืนโคตรดีอีสปอร์ต ออกไปยังเพื่อนออกไปยัง เร็วเพื่อน
บ้านนี้ฝนตกปะ
ตกเดี๋ยวนี้ฟ้าร้องยี่ไม่ตกแต่ฟ้าร้อง
เหมือนกันเหมือนกัน
กูมึงมาได้แล้ว
ขอของหน่อย
กูไปก่อนนะ
เออ
เหลือยี่สิบวิเหลือยี่สิบวิ
อยู่ไปคนเดียวก่อน
เด็กปีอ่ะ
ไปกันเก้า
กูไปแล้วนะ
ซื้อซื้อซองคูไม่ได้
ลูกซองเลยอย่างแรก
อืมไปแล้ว
ซื้อซองคูไม่ได้เหรอ
ขอบคุณนะ
มันได้กล่องฟรีหนึ่งกล่องอ่ะ
กล้องอะไรฟรีวะ
ไม่รู้ เราชอบใช้ปืนนี้ เก้า
พวกมึงยังไม่ออกมากันอีกเหรอ
อย่าอย่าว่านะเรา เราไม่ใช้วอล
มาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย คน
มาช่วยแล้ว
แตกหนึ่ง
เฮ้ยข้า วิ่ง มาแล้ว ไอคิวยังไม่มาอีกเนี่ย
ครับผม
ฟาร์มของอยู่
มีใครเอาชิปมาอัปเกรดมั้งครับ
อะไรนะ
มีใครเอาชิปอัปเกรดมั่งเนี่ย ทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
นี่ นี่ใครเจอพวกสไนบ้างวะ
มันก็อยู่ตรงศพนั่นไง
นั่นมันขาก็แปะ
อ้าวไอ้เหี้ยลืม อันนี้มีปืน
ของอยู่นี่
ไฟมั้ง
ได้เล่นขาก็ได้
คามเข้าไปดิ
นี่ขอปืนใหม่ได้ปะ
ปืนอะไรวะ
ปืนที่เองมาร์กไว้อะ
ขอบคุณนะ
นะ
เนี่ย ปืนที่มันกระจอกกระจอกเนี่ยเนี่ย
ปืนไหนวะ
ดูในบ้านไว้
โอ้ยปืนนี้
ไอ้นุ๊ก
ไอ้เหี้ยอย่างกับไฟไนเลีย
นี่ดู
กูมีกูกูมีอูซี่อยู่เอ้ยไอ้บิวรอก็สุดเลย
อยากหาคนบวก เก้าเก้า
ไหนวะ ไอ้บ้านนู้นใช่ป่ะเพื่อน
บ้านนี้เนี่ย
ใช่เปล่า
ช่วยด้วย
เฮ้ย ปิวปิวปิว
ระวังระวัง
ขอบคุณนะ
ตุยแล้วตุยแล้ว
เฮ้ยหมวกหาย
ขอบคุณนะ
เพิ่มเลือดอะไรให้เราไอ้บิว
ของอยู่นี่นะ
ไอ้ใครยิงชิปเราอะ
ไม่รู้ชิปอัปเกรดกูทิ้งไว้ตรงนู้นให้แล้ว
ฉันไม่มีนะ
ดูก่อนเผื่อกูมีอ๋อนี่ไงชิปชิปขอโทษขอโทษ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
เปลี่ยนปืนก่อนคาโคตรกระจอก
คาแม่งกระจอกหรอกถ้ามึงเล่นดีอ่ะ
ไม่มี แมวแล้ว
คามันโหดจะตายถ้ามึงเล่นดี
ไอ้ในตอนแรกเรามีพวกแมวแต่ตอนนี้พวกแมวหายไปไหนนะไม่รู้
เราไปตรงที่คนชุบกันนะ
เพราะฉัน เพราะฉันไม่ได้เอาสัตว์เลี้ยงมา
ไปตรงนั้น
มีใครเอาเออเอาเหรียญมั่งมีหกร้อย
ถ้าฉันจะเล่นพวกสไได้ฉันต้องเอาไอ้นี่มา
มึงต้องเอาบาเลตเหรอ
พวกสัตว์เลี้ยง
ไปที่คลังแสง
ตรงตรงตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
ตัวนี้ตรงไหน
ตรงที่เอา mark อะ
ไปตรงนั้น
อะไรตรงคลังแสงเหรอ
โอ้
มีหนึ่งมีหนึ่งมีหนึ่ง
จะยิงปืนไปโน่นเลย
กำลังยึดคลังแสง
ไอฮิวระวังปึ้ง กู
เฮ้ยอ๋อรถ ไอ้ไงเห็นแล้ว ออกไปนี่ไว้เฮ้ย
หัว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  หัวหัวหัวแต่กูไม่ได้คิวกูไม่ได้คิว
หลังมา หลัง เมื่อกี้ยิงฉัน
mark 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 อยู่ไหน
กูกูทุบไปนี่ก่อน
ไอ้ไงบ้านหลังนั้น
ของอยู่นี่ พบศัตรูแล้ว
บ้านหลังนั้นน่ะ
เราใช้วอลไม่ได้นะ
เราเราเห็นฉัน mark โลโคไว้ให้แล้วอ่ะ
ไม่ได้เปิดแต่หนูอันนี้ได้ ไม่ได้เปิด
ไปตรงนั้น
บ้านหลังนั้นน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วบิว อ๋ออ๋ออ๋อ
นั่นน่ะ
ต้องเข้าคลังแสงเข้า
ขอบคุณนะ
แววโมโคอ่ะ
คลังแสง
อู้ได้อยู่ได้อยู่มันอุ้ยหลังมีหลังมีหลัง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 
ด้วย
หลังมาหลังมา
เยอะมาก คิวพวกเราเก็บของกัน
อ๋อ
เก้าไม่ป่า
ไอ้เก้า
อุ้ยไอ้ยี่หลังมาหลัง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 ไอ้สัตว์หลัง
เออมันค้าง
แตก
น่ะข้างหน้ามีป่ะข้างหน้ามีป่ะ
ใคร
ข้างหน้ามีไอ้วอลอยู่ไอ้ตรงตรงนั้น
ของอยู่นี่
สองสองสอง
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้จะมาของไอ้สัตว์
ขอยาหน่อย
หน้าหนังเลย
เนี่ยยากองใหญ่
ของอยู่นี่ขอบคุณนะ
ยาก็ใหญ่อ่ะ
ให้มันกันให้เปล่า
เฮ้ย ยาใหญ่หาย
ข้างหน้ามีใช่ป่ะข้างหน้ามีใช่ป่ะ
เราเราก็บอกเต็มเราเก็บไม่ได้
ลบไปฟุตลบไปฟุตลบไปฟุตไปฟุต กูเจ็บเจ็บ
ข้าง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 
ไปหนึ่ง
โอ้
เปลี่ยนปืนก่อน
ทุกคนวันนี้เจอคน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 ตึงครับ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยใครลงมา
กูเจ็บเอ้ยมันได้มันมีโซเนียมันมีโซเนียแตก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 
มาเลยหนีก่อน กูจะหนีทางไหนนะทางนี้แล้วกัน
ไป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 
รู้เราจะเล่นที่ไหน
โอ๊ยเจ็บ หนีก่อนหนีก่อนถอยเลยถอยเลยถอยเลย
หนีหนีถอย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 
มีตัวหนึ่งมา
ใครมันสแกนโดนมั้งกูยิงโดนทิ้งใช่ไหมเนี่ย คิวปะคิวปะ เดี๋ยวก่อนทุกคนใจเย็น
แล้วหนึ่ง
กูมีเครื่องเรียกรถอะเอาเปล่า
เพื่อนมัน
กูมีเครื่องที่เอาไว้เรียกรถอะเอาเปล่า
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
จะได้เรียกรถหนีไป
เอาเอา
ไอ้ไหมกูกูไหวกูไหว
โดนลุม
ซ้ำไอ้ตัวที่ล้มก่อนซ้ำไอ้ตัวที่ล้มก่อน
ไม่ทันแล้ว
แล้วก็ฝั่งนู้นมีเดี๋ยวกูเรียกรถแล้วไปเลยปะ
อืม ไปกัน
เรียกรถอยู่เรียกเรียกรถอยู่
เอาข้างแสงข้างแสง
กำลังมากำลังมากำลังมา มาตรงกูนี่รถกูเรียกรถแล้วข้างบนมามาแล้วมาแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ใครขับใครขับกูนั่งกูนั่งไป
เราเราไม่ไปนะตาย
เอา ได้ป่ะ
แล้วอยู่นี่ไม่ตายอ่ะ
เออเอ็งอยู่นี่ไม่ตายเหรอ
ตาย เข้าไปอ่ะ
อยู่ไปตายคนเดียวไปคิว ไปพวกเราไปแล้ว
ไปดีกว่า
บายบาย ไปกันเก้าให้คิวมันอยู่คนเดียว
ไปเข้าวงดีกว่าเราต้องไปยึดวงเว้ยฉบับคนแรงแกน
ไม่ตายเลยเกือบตาย
ให้บิวเป็นไร
คนในไอ้ดอก
เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วมึงไม่มา
เป็นไง ไม่ตายก็เกือบตายครับ
บักควายเอ้ยใครมันสแกนโดนมันนะกูยิงโดนทิ้งแบบ
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย
ได้
ไอ้บิวมีเลยไปร้อยชุบหน่อยชุบ
กูมีเหรียญอยู่เจ็ดร้อยอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ยุบนอกวงเลย
ถูนอกวง ไอบิวเข้าวงกันเถอะเข้าวงเถอะเข้าวงเถอะ
บ้านยังขนาดนั้นเนี่ย
ไอบิวเข้าวงเถอะ
ลงลงสีลงสีลงสี
เออว่ะ
ไปตรงนั้นไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ลงสีโอเคโอเคโอเคไอบิวไป รถไปรถไป
รถก่อนรถก่อนจะเกิดอยากเล่น
เห็ดมีเยอะเลยเดี๋ยวกูเอารถไป
ฟ้าร้องเสียง
ฝนตกแล้วเนี่ย
เก็บเสียงเอาไปทำไมครับราฟาเอลแล้ว ใครเอาเก็บเสียงบ้าง
บิว บ้านเราฝนตกแล้วเนี่ย
การ
ต้องเอาไป
ใครขัดไหมคือเขาไม่เปิดเพลง
เก้า เอ้ย
ปากกาเอ้ย
เสียดายไอ้กันไม่เล่นใช่ไหม โอ้ใช่กันเล่นก็มีแค่ไอ้กันแหละ ไปไหนเนี่ย
ไปลองสิเลย
ถ้ามึงไม่ต้องขับตามทางก็ได้มั้ง
กูขับลัดมาเลย
ลงเลยวงวงบีบวงบีบ ถึงบ้าบ่อยไอ้ก้าวขี่มาเนี่ย
มันทันปะล่ะ
ไม่ขี่เข้าวง
ทันทันอยู่แล้ว ไอ้กาไอ้บิวอย่าอย่าอย่าห่วงห่วงของ
ตู้อยู่ไหนวะ
ห่วงลูกกระสุนเลย
ด้านใน
อ๋อ
บิวชุบปุ๊บวิ่งเลยนะ
แต่ได้กูได้อยู่กูมีฟอร์ดกูมีฟอร์ดกูทนได้อยู่กูทนได้อยู่
วิ่งเลยบิววิ่ง
กูมีฟอร์ดกูมีฟอร์ดอยู่กูทนได้อยู่กูมีฟอร์ดกูมีฟอร์ด
ชักระยะ
ยังมาบิวไปไอบิวไป
บิววิ่งเลยบิววิ่งเลย
ไอบิวไม่เป็นไรกูกูมีฟอร์ดกูมีฟอร์ดกูเชื่อมึงมึงเอาไป
ขอบคุณนะ
ลูกซองเฮ้ยนึกว่าลูกซอง เอเค
พบศัตรูแล้ว
ดีนะกูเอามาฟอร์ดมาเพื่อ
เราเรา mark ศัตรูให้เรา mark ศัตรูให้ เฮ้ยรถติด ขี่ไม่ทันหรอกตอนนี้ไอ้ก้าวเพราะมันช้า
ไอ้เหี้ยฝนตกอ่ะ
เราเราขอต้องทำก่อน เรา
ไอ้ยา เดี๋ยววะ เปลี่ยนเติม เข้าไปคิวเลย
ทุกคนขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย